ข้าวผัดได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวน้อง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมอาหารไม่อร่อยเลยอะ รสชาติไม่ได้เรื่องเลย เอาไปเปลี่ยนจานใหม่ไหมผมหน่อย
ค่ะ เรื่องมาก ก้อย เวลาแกล้างจานอะล้างให้สะอาดสะอาดหน่อยนะ แล้วก่อนจะเก็บอะเช็คดีๆด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
สั่งอาหารหน่อยครับ
หญิง เหมือนลูกค้าจะเข้าอ่ะ หญิงไปรับแทนหน่อยดิ
ทำไมแกไม่ไปรับล่ะ
อ้าว ถ้าฉันไปรับ งั้นแกก็มาล้างจานแทนฉันสิ
เออเดี๋ยวฉันไปรับเอง รับอะไรดีคะ
เมนูไม่ต้องครับ เอาข้าวผัดมาหนึ่งจาน
ได้ค่ะ รอแป๊บ ข้าวผัดได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวน้อง
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมอาหารไม่อร่อยเลยอะ รสชาติไม่ได้เรื่องเลย
อ๋อ น่าจะเป็นพ่อครัวคนใหม่ทำอะค่ะ
ผมกินไม่ได้อะ เอาไปเปลี่ยนจานใหม่ไหมผมหน่อย
ค่ะ รอแป๊บ เรื่องมาก เฮียคะ
มีปัญหาอะไร
ก็ลูกค้าคนนั้นนะสิ บอกว่าอาหารไม่อร่อย บอกให้ไปทำมาใหม่
ชิมดูสิ อาหารมันก็ปกติ
ก็นั่นน่ะสิ ลูกค้าเรื่องมาก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พ่อครัวทำมาใหม่ เดี๋ยวทำเสร็จ เอามาให้ผมก่อน
ค่ะ เฮียคะ ข้าวผัดจานใหม่ได้แล้วค่ะ
ก้อย มานี่หน่อย
ค่ะเฮีย
เดี๋ยวก้อยเอาอาหารจานนี้ ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าโต๊ะนั้นหน่อยนะ
ได้ค่ะ
หญิง คอยดูใกล้ดีๆนะ ว่าเขาบริการลูกค้ายังไง
อาหารของคุณลูกค้าได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ ถ้าขาดเหลืออะไร เรียกหนูได้ตลอดนะคะ
ครับ ต้องแบบนี้สิ อาหารอร่อยขึ้นเยอะเลย
เขาคงคิดว่าเป็นฝีมือพ่อครัวคนเก่าสิเนาะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
หญิง รู้ใช่ไหม ว่าอาหารสองจานนั้น เป็นพ่อครัวคนเดียวกัน
รู้สิคะ ก็วันนี้มีพ่อครัวแค่คนเดียว ทำไมจะไม่รู้
หญิง ไม่รู้สึกแปลกใจบ้างหรอ ว่าทำไมลูกค้า ถึงเลือกจานที่สอง วันนี้ หญิงคงได้เห็นแล้วนะ รสชาติของอาหารมันสำคัญก็จริง แต่เรื่องงานบริการ ก็สำคัญไม่แพ้กัน ผมจะให้โอกาสหญิงปรับปรุงตัว อย่าให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ถ้าหญิงไม่แก้ไขและปรับปรุงตัวเอง ผมก็ต้องพิจารณาให้หญิงออกจากงาน หญิงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
ดีมาก งั้น ไปทำงานต่อได้แล้ว
ค่ะ